สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนเลิฟทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะนี่แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่ามาดูอารมณ์และความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะคะ ตอนนี้เป็นเช่นใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่รักกันแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่าตอนนี้คนในใจของคุณนะคะ มาดูความรู้สึกของคุณก่อน ตอนนี้เป็นเช่นใดนะคะ ตัวคุณตอนนี้เก็บตัวเองเงียบอยู่ในห้อง หรือว่ากำลังคิดว่า มันไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ รู้สึกเบื่อเหงาเศร้า เพราะว่า คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย เขามีการคุยกับคนหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะ มันน่าจะมีคุณอยู่เป็นตัวเลือกหรือเปล่า แต่มันแย่ตรงที่ว่า ระหว่างคุยกันน่ะ คุณกับเขามันคุยกันได้แค่เพียงในเซนส์ใช้เซนส์คุยกัน คุณรู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็ พยายามที่จะไม่นึกถึงอารมณ์ของคุณณตอนนี้เลยนะ คุณอยากที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ เพราะรอแล้วความชัดเจนก็ไม่เคยได้ รอที่จะเจอก็ยังไม่เคยมา นานแล้ว จนกระทั่งมีความรู้สึกว่า เขาคนนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ หรือคุณไม่เหมาะสำหรับเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเพียงต้องการความยุติธรรม เขายังให้คุณไม่ได้ แล้วคุณก็ คงจะต้อง ปล่อยให้มันดำเนินไปในแบบนี้ โดยที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ให้มากกว่าแต่ก่อน หันกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณเองนะคะ ส่วนเขาจะเป็นเช่นใด ชั่วโมงนี้ตอนนี้เขาคิดว่าเขาก็เบื่อเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมตัวเขาเนี่ยถึงไม่มีเวลา ทำอะไรให้มันชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารู้ว่าคุณรอ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน คนคนนี้เขารู้นะ ว่าจริงๆแล้วปลายทางของเขาเขาก็ต้องการการมีครอบครัว แล้วก็ต้องการชีวิตที่ดี นั่นหมายถึง ชีวิตที่ดีนั้นเขาก็ต้องไปโฟกัสก่อนไง เขาก็เลยยังไม่มีเวลาให้กับทางคุณ ซึ่งเขามองว่า The Empress คุณน่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ช้าแล้วก็บวกกันไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก เขามองว่าคุณน่าจะอยู่ได้ คุณน่าจะมีความเข้าใจในช่วงเวลานี้ เพราะยังไงซะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังจะต้องสานต่ออยู่ เขาอยากที่จะให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบเร่ง ให้เป็นไปตามโชคชะตา และเขาก็แอบลุ้นด้วยว่าเขาอาจจะไม่ทันการ เขาอาจจะผิดหวัง กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นไปได้ เพราะด้วยตัวเขาเนี่ยมันเคยบาดเจ็บมาแล้ว แล้วถ้ามันจะบาดเจ็บอีกเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลก เพราะเขาเป็นคนที่มีหลักการเยอะ แต่ให้รู้ว่าเขาคิดถึง